วัสดีครับทุกคนครับ วันนี้ผมก็จะมาเล่นเป็นโหมดแบบบาร์นะครับทุกคน โหมดใหม่น่าจะอยู่ในโหมดบันเทิงนะครับทุกคนก็ มาเล่นกันได้นะครับ โอเค ตอนนี้ผมเข้ามาในห้องแล้วนะครับทุกคน อ๋อ คนตั้งห้องน่าจะคนจีนนะ อ้าว ผมกลายเป็น host แล้วเหรอ โอ้ สวัสดี เปลี่ยนชื่อห้องสักหน่อยนะครับ เผื่อคนไทยจะเข้า น่าจะเป็นประมาณเล่นไพ่นะครับทุกคน แบบบาร์เป็นประมาณเล่นไพ่นะ ผมเคยไปดูมา แบบบาร์ประมาณเล่นไพ่ สวัสดี วู้ฮู้ เริ่มไปใน 6 วินาที โอเคครับ มาดูกันนะครับว่าเล่นยังไงนะ ผมไปดูวิธีเล่นมาแล้วแหละ โอ้ คล้ายๆสมรภูมิอวกาศนะ โอ้ ตัวอะไรเนี่ย ของผมเล่นเป็นผีนะ ผีพอแพ้แล้วเริ่มใหม่ได้นะครับทุกคน นี่ทีมตัวกลาง ตัวกลางคือสีม่วง ฟุบฟุบฟุบ ฟุบ จุบซึบซึบซึบ ไหนดูไพ่ผมสิ ที่เป็นรูปดาวก็คือจะเป็นได้ทุกตัวนะครับ จะเป็นตัวกลางเป็นลูกเรือหรือเป็นอะไรก็ได้ แต่ผมมา สองตัวก่อน safe safe ปึ๊บ โอ้ น่าสงสัย มันจะเรียกบัฟด้วยนะครับ เนี่ยเห็นไหมเรียกบัฟ แล้วก็ถ้า เกิดว่าคนนั้นเขาลงถูกตามทีมแล้วนะ ก็จะโดนอันนี้นะ โดนสุ่มว่าแพ้ไหมครับ ถ้าเขาถูกตามทีมคนที่เรียกบัฟก็จะโดนสุ่มเองนะครับ แต่ถ้าไม่ถูกก็คนที่ลงก็จะโดนนะครับ เมื่อกี้ไพ่ผมวางไปใช่ไหมน่ะ โอ้ ผมมีลูกเรือใบเดียวเองอะ จริงๆมันวางอะไรก็ได้นะครับ แค่ว่า <laughs> ผมกลัวเฉยๆ ลูกเรือหนึ่งใบแล้วกันนะ เอ้ย ดูทำไม เป็ดจะดูคนอื่นได้นะครับ เป็ดดูคนอื่นได้ แล้วก็จะตัวฉลามโดนตัวน้องฉลามนะครับ ก็จะแบบว่า เวลาคนเรียกดูเรียกรับอะไรพวกนี้ แล้วถ้าเรียกบัฟของเราอ่ะ เราขอไม่ให้ดูได้นะครับ โอเค อย่า ขอบัฟ ขอบัฟ ไหน จับบัฟได้ <laughs> โดน โดน แปลก นี่ ของปลอมนะครับ ปลอม ทิ้งสติกเกอร์ได้เหรอ วืบ มันจะมีกระสุนปลอมนะครับ กระสุนปลอมจะทำให้เราไม่แพ้นะครับทุกคน ว้าว วาย 2ใบเลย วายก็คือตัวดาวนะครับ ไหนดูซิ ขอบับ คนทำไม่ได้ไม่ได้ ล้มเหลว ล้มเหลวครับ ล้มเหลว ซูมเอง คงไม่ ได้ ตกใจนะครับ ฟึบ ทีมตัวนี้อีกแล้วนะ ทีมตัวกลางนะครับ ปึ๊บปึ๊บ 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 โอ้ ทีมตัวกลาง โอ้โห เอาไงนะ Yellowstone เหรอ ปึ๊บ อาฮ่า ของปลอม ของปลอม บูม นี่ ทีมลูกเรือนะครับ ทีมลูกเรือ รู้สึกว่าจะเป็นไวท์แจ็คนะตัวนั้นน่ะ อ๋อ ทิ้งสติกเกอร์ได้นี่ไง นี่ นี่เต้ โอ้โอ้ ตาขาดแล้วครับ ตาขาดแล้ว จืดคอมาก ตาขาด 3 2 โอเค 14 วิ ผมลงอะไรดีเนี่ย 3 ตัวเนาะ ว้า คุณกดผิด นั่นไงล้มเหลวจริงด้วย โอ้โห ดีนะผมเลือกตัวที่ว่าตัวผีไปอ่ะ ฉันไม่เพหรอก ฉันโกงจริงๆ ครับ 5 ใบ 5 ใบ ฟึบ โอ้ เป็นไง นี่สงสัยรู้แน่เลยว่าคนนั้นไม่มีตัวกลาง นั่น จับบับได้ มีหน้ากล้าเรียก โดนไหม โดนไหมเอ่ย นี่แน่ ฉันยังอยู่ ฉันยังไม่แพ้หรอก ฉันโกงจริงๆ ทีมลูกเรือนะครับผม ซึบ โอเค สองใบนี้นะครับทุกคน นี่วายหนึ่งใบ เฟียบ โห3ใบเลยนะ เอาไงเอาไง โดนสุ่มแพ้ทีเดียวแพ้เลยนะเนี่ย3 2 1หมดเวลา ปิ๊บ มาลงออโต้เนาะ โอ้ จับแบบได้ด้วย ไปแล้วครับ ไปแล้วผีไปแล้วบุ้ม ยันยันผีก็ต้องยัน แบ็คแจ็คนะครับคราวนี้ นี่ปึ๊บปึ๊บ ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ ปึ๊บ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  ตัวแฝงเหรอ สองใบเนาะ จิ๊บโหเล่นเร็วมากเลย นี่ดีรักเป็ดเขาเรียกบัฟก่อนอะ ไม่งั้นผมคงไม่มีไพ่อะไรลงอะ โอ้โอ้เป็ดกูอะตุ่ม ของปลอมนะครับ ไว้แจ็คมา ฟึบ เกรกเกรก โอ้ผมมีไว้แจ็คใบเดียวแฮะ เอาไงดีเนี่ย เอาตัวกลางไปนะ อย่าเรียกนะ finisher ชื่อ finisher ใช่ไหม finisher อย่าเรียกนะ3 2 1โอเครอดแล้วครับหมดเวลา เหลือคนหนึ่ง เอาไงในนะ อ่ะลูกเรือ ตุ่มของปลอม ของปลอมจ้า อะไรเนี่ยโอ้ กระสุนปลอมนะกระสุนปลอม แหม ไม่แพ้ไม่แพ้ ชุบ โอ้โห ผมแดงซะเยอะเลยผมตัวแฝงซะเยอะ เอาไงดีอะ ไปเดียวเนาะ โอ้ เรียกบับเร็ว เอาไงดีอะ สองใบแล้วกัน จ้า แพ้แล้ว เว้ย ปุ้ม โอ้ย โอ้ มองไม่เห็นเลย มองยากมากนะครับทุกคน โอ้ อะไรเนี่ย สยอง ยันสั่นนะครับทุกคน อ้าว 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 ตุ้ม โอ้ จังโกงจริงๆ แม่ ใครจะชนะนะครับ ใครจะชนะ ผมว่าเป็ดชนะ เพราะเป็ดดูการ์ดได้นะ เป็ดดูการ์ดได้ เป็ดได้เปรียบป่ะ เป็ดได้เปรียบกว่านะครับ เนาะ เป็ดนี่ เป็ดนั่งอย่างสง่างาม ทุกคนนะครับ ถ้าเราปัดไปทางขวาจะหันไปทางซ้ายนะ แล้วก็ถ้าเราปัดไปทางซ้ายจะหันไปทางขวานะครับทุกคน มันจะงงๆสักนิดนะ โอ้ เข้าแบ็ค ล้มเหลว ล้มเหลว เป็ดแพ้ไหมเนี่ย เย้ย เอ้า โอ้ย ตกใจ โอ้ ทีมลูกเรือ นี่ ฟึบ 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 finisher finisher ปึ๊บ ลูกเรือ 1 ใบ ลูกเรือ 3 แถวน่าสงสัย นี่ นั่นแหละ เรียกเลย ใบกลางใบอะไรอะ ใบอื่นแน่เลย อ๋อ โอ้ เป็ด เป็ดครับ เป็ด แพ้นะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ